สงสารพวกมึงเนาะอุตส่าห์วางแผนยีผิงมาแต่สุดท้าย ก็โดนพวกกูตลบหลังกูจะบอกอะไรมึงให้นะมึงเนี่ยนะมันเป็นตำรวจยศง่อยๆ แต่คิดสู้กับระบบเว้ยไอ้น้อง มีเหี้ยอะไรจะพูดก่อนตายปะ
กูจะบอกมึงให้นะ ถ้ามึงแม่งคิดจะยิงคนมึงต้องยิงเลยเว้ย มึงอย่าเสือกพูดเยอะไอ้สัส
เฮ้ย เห็นนี่ไหมกูจะปอกมึงให้ร่วงเป็นมะม่วงเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตายแน่ไอ้สัส เฮ้ย เฮ้ย ไม่นะ โอ้ย แม่งเหมือนในหนังเลยไอ้สัส โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยอย่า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 
เดี๋ยวเหี้ย อย่าเหี้ยอะไร
ฆาตกรรมจำไม่ได้ ดูได้แล้วทุกตอนที่เดียวทางแอป oneD เท่านั้น